ข้อเทียบเคียง เรื่องกิเลสกับเรา ก็เทียบเหมือนกับแม่เนื้อกับนายพราน แม่เนื้อหากินเพลิน แล้วนายพรานยิงเอายิงเอา ยิงจนกระทั่งแม่เนื้อตาย แม่เนื้อเองยังไม่มีโอกาสที่จะทราบว่าใครเป็นคนยิง ใครเป็นคนทำลายตัว นี่ เพราะไม่มองเห็นนายพราน เห็นแต่ยิงตั้งมาก็ถูกและตาย ตัวที่เห็นก็คือตัวที่เจ็บ อย่างมากก็แค่เห็น สติปัญญาที่จะเลยนั้นไม่มี เราก็ถูกแต่ กิเลสยิงเอาให้เกิดความทุกข์ความทรมาน ทางร่างกายและจิตใจ แต่เพราะอย่างยิ่งก็คือจิต ถูกกิเลสยิงเอายิงเอานะ ไม่รับแต่ความทุกข์ความทรมานแต่ไม่ทราบว่า สาเหตุที่เกิดความทุกข์ขึ้นมานี้ เป็นมาจากอะไร เป็นมาจากลูกศร ของกิเลส จึงต้องเรียนวิชา เรื่องของกิเลสเรื่องของตัว ให้ทันกัน ทันใน ช่วงใดหรือในระยะใดในขั้นใด ก็พอแก้ไขหรือถอดถอนกันได้ในขั้นนั้น ขั้นที่ยังไม่ทราบหรือยังไม่รู้ก็ต้องยอมให้เขายิงไปก่อน เรื่อยๆ แล้วค่อยแก้ไขมันไปเรื่อยๆ วิชาที่เรียนเพื่อจะรู้เรื่องของกิเลสนี้ก็ มีหลายประเภท ที่พระพุทธเจ้าทรงสอน เฉพาะผู้ปฏิบัติเพื่อความรู้จริงเห็นจริงจริงๆท่านสอนเรื่องสมาธิเรื่องปัญญา อันนี้เป็น อาวุธที่ทันสมัยหรือเป็นเครื่องแก้ที่ทันสมัย ที่จะปราบกิเลส ตัวทำลายสัตว์โลกให้รับความทุกข์ความลำบากเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารไม่แล้วไม่เล่าสักที และไม่มีต้นมีปลาย ถ้าไม่มี เครื่องแก้แล้วก็เป็นอันว่าอนันตการ หาเวลาไม่ได้การแก้สิ่งใดการเรียนรู้เรื่องใดก็ตาม ก็ไม่ยากไม่ลำบากเหมือนการเรียนรู้เรื่องของตัวเอง เพราะเราถือสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นตัวของเรามานมนาน ดีหรือชั่วความคิดการกระทำ คำพูดที่แสดงออกมาจากตัวเราเราถือว่าเป็นเราเป็นของเราทั้งนั้น เมื่อเป็นอย่างนั้นจึงต้องว่าเรียนเรื่องตัวเรา เรื่องโง่เรื่องฉลาดเรื่องดีเรื่องชั่วมีอยู่กับตัวของเราด้วยกัน แต่เพราะอย่างยิ่งเวลานี้เราเรียนเรื่องจิตนี่เฉพาะ เรื่องของเราแท้ๆคือเรื่องของจิต จิตมันแสดงอาการ แง่งอนต่างๆเนื่องตั้งแต่กลมายาของกิเลสที่พาให้แสดงทั้งนั้น ตามธรรมดาของจิตแล้วจะมีตั้งแต่ความรู้ล้วนๆแสดงอาการพลิกแปลงเปลี่ยนแปลงไปต่างๆในแง่ดีแง่ร้าย อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ แสดงออกจากจิตและมีอันหนึ่งเป็นเครื่องหนุน เป็นเครื่องผลักดันออกมาให้คิดให้ปรุง ให้พูดให้ทำเช่นนั้น ท่านผู้ตั้งหน้าปฏิบัติจริงๆเช่นนักบวชมีเวลา โดยเฉพาะกับงานอันเดียว เรารู้สึกว่า สะดวกมากกว่า ฆราวาสอยู่พอสมควรในเรื่องนี้ หากจะตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติเพื่อกำจัดจริงๆตามหน้าที่ของตน และเพศของตนซึ่งบอกไว้แล้วว่าเพศนักบวช แต่ไม่ว่าใครมันก็พ้นอำนาจของความขี้เกียจอ่อนแอไปไม่ได้ ออก แนวรบไปแล้วยังไปนอนหลับคลอกคลอกอยู่ในแนวรบ ให้กิเลสมันยิงเอายิงเอามีจำนวนมาก พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้มีความตื่นเนื้อตื่นตัว มีความขยันหมั่นเพียร สถานที่ใดที่จะเป็นเครื่องดัดสันดานกิเลส ซึ่งถือว่าเป็นตน ก็สอนให้ไปอยู่สถานที่เช่นนั้น นี่ได้เคยเห็นผลมาตามกำลังประจักษ์ใจด้วย อยู่ในที่ธรรมดากับครูกับอาจารย์เพื่อนฝูง ความรู้สึกเป็นอย่างหนึ่งความขี้เกียจขี้คร้านก็รู้สึกว่าเด่น แทนที่ธรรมะจะเด่นกลับเป็นความขี้เกียจกลับเป็นเรื่องของกิเลสมันเด่น แต่พอแยกตัวออกจากเพื่อนฝูงหรือครูอาจารย์แล้ว ความรู้สึกก็เปลี่ยนแปลงไปตามสถานที่และความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงไป ว่าไม่ใช่อยู่กับเพื่อนฝูงไม่ใช่อยู่ในสถานที่เช่นนั้น นี่เป็นสถานที่อันหนึ่งต่างหากและมีความรู้สึกแปลกๆขึ้นมา ส่วนมากก็เป็นความระมัดระวังตัว เพราะเราไปหาที่ระวังตัวไม่ไปหาที่นอนใจ คือหาที่ตั้งใจ ระวังตัวมีสติ กลางวันก็มีสติเพราะความกลัว สิ่งแวดล้อมมันบังคับอยู่ตลอดเวลา ในที่บางแห่งห่างจากหมู่บ้านตั้ง 7-8 กิโลก็มี แล้วในป่าในเขาด้วย ที่เช่นนั้นถ้าเราไม่ออกมาเกี่ยวกับ หมู่บ้านเช่นมาบิณฑบาตก็ไม่มีวันที่จะ พบจะเจอคนเลยเพราะอยู่ในป่าในเขาและเป็นที่เฉพาะซึ่งไม่ใช่เป็นทำเลหากินของเขา เขาก็ไม่เข้าไปยุ่งของเราไปยุ่งเราแม้เขาจะผ่านไปเขาก็ไปที่อื่น ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเราจึงไม่มองเห็นใคร นอกจากเสียงสัตว์สถานที่ก็สงบเงียบเป็น ที่น่ากลัวอยู่แล้ว และมีหนำซ้ำสิ่งที่เราน่ากลัวก็แสดงออกมาเช่นเสียงเสือเป็นต้น ร้องคำรามต่างๆตามภาษาของมันแหละ นิสัยของคนเรามันก็ต้องเป็นไม่ว่าสัตว์ว่าคนสิ่งที่น่ากลัวก็ต้องกลัว เมื่อความกลัวเกิดขึ้น เราไม่มีที่พึ่ง เพราะเจตนาของเราก็ไปเพื่อพึ่งตนเอง ไม่ได้หวังจะพึ่งศาสตราอาวุธใดๆทั้งสิ้น พึ่งอรรถพึ่งธรรม พึ่งตัวเองด้วยอรรถด้วยธรรมเป็นเครื่องมือหรือเป็นที่เกาะที่ยึด จิตใจจึงหมุนตัวเข้ามาสู่ภายใน จะเป็นกับตายก็ ไม่หวังพึ่งอะไรทั้งนั้น แม้เสือจะเดินเข้ามากัดกินตัวเราในขณะนั้นก็ไม่ยอมที่ จะไปคว้าเอาศัสตราอาวุธหรือเอาไม้เอาอะไร มาตบมาตีเป็นเครื่องต้านทานหรือว่าเป็นการต่อสู้หรือป้องกันตัวเลย ปล่อยให้มันตามธรรมชาตินั้น เมื่อเป็นเช่นนั้นก็แสดงว่าไม่มีที่พึ่งใดแล้ว สำหรับภายนอกทางด้านวัตถุ นอกจากนามธรรมคือใจ กับ ธรรม จะเป็นพุทโธธัมโมสังโฆอันใดก็แล้วแต่ตามขั้นของจิตที่พิจารณา ถ้าเป็นขั้นสูงยิ่งกว่านั้น คำว่าพุทโธธัมโมสังโฆ ก็เปลี่ยนเข้าไปเป็นเรื่องของจิตโดยเฉพาะ มีความรู้สึกอยู่กับตัวเอง ซึ่งเป็นพุทโธอันหนึ่งเหมือนกัน หรือเป็นธรรมอันหนึ่ง อยู่ในนั้น ไม่ยอมเผลอ จิตที่มีสติจิตที่มีสิ่งแวดล้อมน่ากลัว เข้าเกี่ยวข้องย่อมเป็นจิตที่ ตั้งตัวได้ดี เป็นจิตที่ระมัดระวังความระมัดระวังเป็นเรื่องของสติ ระมัดระวังอันนี้ไม่ใช่ระมัดระวังเพื่อจะเผ่นหนีไปไหนระมัดระวังเพื่อรักษาจิตใจไม่ให้เคลื่อนคลาดออกจากหลักธรรม ซึ่งจะทำให้เสียหลักไปได้ จิตมุ่งหน้ามุ่งตาต่อธรรมเท่านั้นจะเป็นจะตายก็ไม่ต้องหมายป่าช้าพูดง่ายๆตายที่ไหนก็ยอมกันที่นั่นแต่ขณะที่จะตายก็ดี หรือไม่ตายก็ดีในขณะที่กลัวนั้น ต้องให้มีธรรมอยู่ภายในจิตใจเสมอคือสติไม่เผลอจากธรรมที่ตนกำลังพิจารณา จิตใจเมื่อถูกสิ่งแวดล้อมบังคับอยู่เช่นนั้นก็เป็นเครื่องช่วย ให้สงบตัวเขาได้เร็วหรือให้ได้หลักยึด อย่างรวดเร็ว ถึงกับสงบตัวเข้า รวม อยู่โดยเฉพาะ เมื่อจิตรวมตัวเข้าเป็นอันเดียวเป็นตัวของตัว ในขั้นนั้นแล้ว ความที่เคยหวาดกลัวต่างๆก็หายไปหมด นี่เป็นผลที่เกิดขึ้นจากการระมัดระวังและความกลัวเป็นสิ่งที่กระตุ้นเตือน ให้เราประกอบความภาคเพียรด้วยสติด้วยความ จริงใจ เมื่อจิตสงบตัวเข้ามา เป็นตัวของตัวโดยไม่ไปคิดเกี่ยวข้องกับสิ่งใดแล้ว อยู่ที่ไหนก็สบาย จะเดินจะนั่งจะนอนอยู่ใต้ร่มตามร่มไม้ชายคาหรือที่ไหนไม่มีปัญหากับสิ่งต่างๆว่าจะมาทำอย่างนั้นมาทำอย่างนี้ เป็นความสะดวกสบาย ผาสุกเย็นใจ นี่เพียงเท่านี้ก็เห็นผลของการอยู่ ในสถานที่เราต้องการและเป็นไปตามความประสงค์ของเราแท้ กลางวันก็ตามกลางคืนก็ตาม จิตตั้งตัวอยู่เสมอไม่ละความเพียรก็แสดงว่าเป็นจิตบำรุงถูกจิตถูกบำรุงอยู่เสมอด้วยสติด้วยปัญญามีความเพียรเป็นเครื่องหนุนหลัง และไม่หมายอะไรทั้งนั้น กิเลสหมอบ ในเวลาเช่นนั้น บางที ทำท่าจะเป็นพระอรหันต์น้อยๆขึ้นมาก็มี แต่ก็ทราบว่าทำท่าไม่ใช่เป็นพระอรหันต์น้อยๆขึ้นมาจริงๆคือสงบไปหมดไม่มีอะไรเหลือเหลือแต่ความรู้ล้วนๆ ความรู้ล้วนๆนั่นก็เป็นความรู้ที่มีกิเลสอยู่นั่นแหละแต่เราไม่ทราบว่าความสิ้นกิเลสเป็นยังไงได้ยินแต่ครูอาจารย์ท่านว่าความรู้ล้วนๆเราก็เลยถือว่าความรู้ล้วนๆนั้น ปั้นความรู้ล้วนๆเสกความรู้ล้วนๆขึ้นมา ว่าเป็นพระอรหันต์น้อยๆองค์หนึ่งนะ คือไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง เหลือแต่ความรู้ เด่น ทั้งกลางวันกลางคืนนั่นแหละสถานที่เช่นนั้นเป็นสถานที่รื่นเริง จะไปไหนก็เป็นความอะไรเสียดายหรือว่าความเพียรจะไม่ก้าวหน้าเหมือนกับอยู่สถานที่เช่นที่นี้เนี่ย ทำให้มีความรื่นเริงบันเทิง การความเป็นอยู่ปูวายอะไรทั้งหมดไม่เข้ามาเกี่ยวข้องให้เป็นอารมณ์ของใจ นอกจากความเพียรได้พินิจพิจารณา และขณะที่จิตของเราเป็นเช่นนั้นอยู่ติดโดยสืบเนื่องต่อกัน เรื่องของสมาธิคือความสงบตัวนั้นเราไม่ต้องพูดคำว่าสมาธิไม่ได้หมายถึงว่า จะเข้าไปอยู่เป็นอันเดียวไม่คิดไม่ปรุงอะไรเลย แต่เป็นความสงบที่ไม่เกี่ยวข้องกับอะไรแม้จะคิดจะปรุงก็เป็นเรื่องอรรถเรื่องธรรมอยู่โดยเฉพาะตนเองนี่ก็เป็นสมาธิคือความสงบภายในตัวเอง แต่ทำงาน เพื่ออรรถเพื่อธรรมหรือเพื่อแก้ไขถอดถอนกิเลสได้อยู่อย่างสบายสบาย นี่เราจะพิจารณาเรื่องธาตุเรื่องขันธ์เรื่องความเป็นความตายความทุกข์ความลำบากตามสัจธรรมนั้น ก็จิตก็ตั้งหน้าตั้งตาทำ โดยไม่ต้อง มีความขี้เกียจมานำหน้าเหมือนอย่างที่เคยเป็นมา สิ่งใดที่เราพิจารณาค้นคว้า อยากรู้อยากเห็นซึ่งเป็นความจริงอยู่แล้ว ในจิตที่เรามุ่งนั้นมันก็ต้องปรากฏขึ้นมามากน้อยโดยลำดับ จิตที่เคยมืดมนอนธการมาแต่ก่อนเราก็ไม่คาดไม่ฝันว่าจะมีความสว่างกระจ่างแจ้งขึ้นมารู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นละในสิ่งที่ไม่เคยละ นั่นก็ปรากฏขึ้นมาภายในจิตใจ เพราะอาศัยสถานที่นั้น เป็นเครื่องส่งเสริม เรื่องภัยก็มีอยู่กับตัวของเรา แล้วทำไมเราจะไม่รู้ อะไรที่เป็นภัยสำคัญเนี่ย ว่าภัยจากช้างจากอะไรภัยจากช้างจากเสือจากสัตว์ต่างๆมันนอกไปเสียนั่น เมื่อเวลาพิจารณาเข้ามาพิจารณาไอ้ภัยที่เกิดขึ้นภายในตัวเอง มีร่างกายเป็นสำคัญความทุกข์ความลำบากนี่ก็เป็นภัยอันหนึ่ง ภัยสำคัญก็คือกิเลสที่เสียบแทงจิตใจอยู่ตลอดเวลานี้เป็นภัยอย่างยิ่ง ภัยอันนี้เป็นภัยเรื้อรัง ไม่มีเวลาจะหายได้เลยถ้าไม่มียาธรรมโอสถอันสำคัญเข้าไปแก้จนกระทั่งว่า ให้หายขาดไปได้จะไม่มีวัน หายจาก ภัยอันนี้เลยนี่ จิตก็ต้องเลยพิจารณา วันคืนปีเดือนเป็นเพียงมืดกับแจ้งเท่านั้น ไม่เห็นมีอะไรสำคัญ สำคัญที่สัจธรรมซึ่งมีอยู่กับตัว ปิดจิตปิดใจให้มืดมิดปิดตานี่ก็เพราะสัจธรรม โดยที่เราไม่เห็นว่าสิ่งนี้เป็นสัจธรรม เมื่อเราพิจารณาเห็นเป็นสัจธรรมคือความจริงล้วนๆทุกสิ่งทุกอย่างไปสิ่งนี้ก็เปิดเผยไปตามความจริงของเขาคือเป็นความจริงอยู่เช่นนั้น เนื่องจากใจได้เห็นความจริงจากสิ่งนี้แล้วถอนตัวเข้ามา สู่ความจริงของตัวเอง จิตก็สง่าผ่าเผย อะไรเป็นกิเลส เราอ่านในคัมภีร์โบราณตำรับตำรา อ่านมาซะจนพอ ผมว่ากิเลสคือความเศร้าหมอง สิ่งที่ให้เกิดทุกข์แก่สัตว์ ชื่อกิเลสไม่เกิดไม่ทำให้เกิดทุกข์ ตัวกิเลสจริงๆนั้นทำให้เกิดทุกข์ได้และตัวกิเลสจริงๆคืออะไร มีอยู่ที่ไหน สุดท้ายก็มารวมอยู่ที่ใจนี่แหละ เป็นภาชนะ ของสิ่งสกปรกโสมมทั้งหลายเหล่านั้นจึงต้องพยายามชะล้างสิ่งเหล่านี้ออก ทำอันเป็นคู่ควรแก่ใจอย่างนี้ เข้ามาแทนที่โดยลำดับลำดับขับไล่สิ่งที่สกปรก อันนั้นออกไป ด้วยสติด้วยปัญญา ศรัทธาความเพียร พิจารณาให้เห็น ความจริงที่มีอยู่กับตัวทุกคน ไม่มีอะไรบกพร่อง ความทุกข์ความลำบากเห็นประจักษ์อยู่ทั้งวันทั้งคืน ในร่างกายก็แสดงให้เห็นอยู่ จิตที่ไปยุ่งกับสิ่งใดก็ปรากฏเป็นความทุกข์ขึ้นมาภายในใจก็รู้อยู่เห็นอยู่นี่แหละภัย มีเท่านี้เป็นสำคัญ พิจารณา สร้างป่าช้าขึ้นด้วยตัวเองนี่แหละมันดี คือสร้างป่าช้าขึ้นมาพิจารณาให้เห็นชัดเจนในเรื่องป่าช้า คือความตาย ให้กิเลสสร้างให้มันไม่สิ้นไม่สุดให้เราสร้างด้วยปัญญาของเรา ว่าป่าช้าอยู่ที่ไหนว่าอยู่ที่เราเอากำหนดลงให้เห็นชัดเรื่องป่าช้ามีอะไร ตายจริงๆเหรอ ดูลงไปกลัวกันนักกันหนาในโลกธาตุนี่กลัวแต่เรื่องตาย ใครมาบอกให้กลัวไม่มีใครบอกมันก็กลัวเอง ไม่ต้องตั้งโรงเรียนสอนกันเรื่องความตายสัตว์โลกรู้กันกลัวกันทั้งนั้น ทำไมจึงต้องกลัวกันโดยไม่ต้องพร่ำสอนกัน ตัวเราเองก็เช่นเดียวกันทำไมกลัวแล้วเรียนที่นี่เรียนเรื่องความกลัวตายให้รู้ ว่าอะไร มันตายแน่ มันถึงได้กลัวกันนั่งหนาแล้วมันตายจริงๆเหรอ เรียนลงไปให้เห็นเหตุเห็นผลของมัน ดูธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเฉพาะยิ่งร่างกายของเรานี่รวมอยู่แล้วในเป็นธาตุสี่ ธาตุดินคือส่วนที่แข็งมีในร่างกายนี้ท่านเรียกธาตุดินน้ำเราก็ทราบแล้วว่าน้ำอะไรมีอะไรบ้าง มีน้ำลายเป็นต้นนะ ลมไฟมีอยู่ในนี้อะไรตาย เอาแยกออกไปให้เห็นป่าช้าของสิ่งเหล่านี้จริงๆถ้าว่าสิ่งนี้ตายจริงๆแล้วมีป่าช้าจริงแล้วดู เวทนาตายแล้วที่เผาศพของเวทนาอยู่ที่ไหน สัญญา เวลามันดับไปแล้วมีสถานที่เผามันอยู่ที่ไหน สังขารเวลามันดับไปแล้วสถานที่เผาศพมันอยู่ที่ไหน วิญญาณเวลามันตายแล้วสถานที่เผาศพมันอยู่ที่ไหน ร่างกายของเรานี่เวลาตายแล้วสถานที่เผาศพจริงๆมันอยู่ที่ไหน เผาลงไปแล้วมันก็เป็นดินนั่น ก็เผาดินเฉยๆนะ นั่นอะไรแล้วจิตล่ะ สถานที่เผาศพของจิตมีอยู่ที่ไหน ไม่มี ค้นให้มันเห็นตามความจริงเราอยากคาดเฉยๆที่แรกก็ต้องคาดดูซะก่อน เพราะยังไม่ชำนาญคาดจนเข้าถึงความจริงแล้วความคาดหมายก็หายไป ไม่มีอะไรที่จะจริงยิ่งกว่าความจริงไม่มีอะไรที่จะมีน้ำหนักยิ่งกว่าความจริง ลบล้างความจำปลอมได้หมด นี่เราเรียนวิชานี้เราเรียนเพื่อถึงความจริงจริงให้ถึงสถานที่ว่าอะไรตายแน่ เมื่อมันชัดภายในจิตใจว่าไม่มีอะไรตาย นอกจากความสำคัญของจิตที่หลอกตนมาเป็นเวลานานนี้เท่านั้น และผู้นี้น่ะ ผู้หลอก แต่ผู้นี้แหละเป็นผู้กลัวและผู้นี้แหละเป็นผู้ทุกข์ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเขาไม่มีความหมายเขาไม่ทราบว่าเขาเป็นทุกข์ แต่ผู้ที่หลอกตนเองนี่แหละเป็นทุกข์ ให้เรียนให้รู้ กิเลสอาสวะอ้าว พอมันสลายลงไปอีกจริงๆแล้วก็ไม่มีมันก็มีป่าช้าเหมือนกัน เพราะมันเกิดขึ้นจากใจ เป็นความสำคัญอันหนึ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมา จากภายในจิต เรียนเข้าไปให้ถึงจิต แยกดูธาตุสี่ดินน้ำลมไฟปกติก็เป็นธาตุอยู่เช่นนี้สลายลงไปก็เป็นธาตุอยู่เช่นนั้น จิตเวลาหลงก็เป็นธาตุมโนธาตุอยู่เช่นนี้ เวลารู้ก็เป็นมโนธาตุอยู่เช่นนี้เป็นแต่เพียงว่ารู้ด้วยความบริสุทธิ์ตามหลักธรรมชาติของตนจริงๆ ไม่รู้เลยมีความแปลกปลอมหรือมีความลุ่มหลงแฝงอยู่ ผิดกันเท่านั้น นี่เรียกว่าเรียนความตาย ความตายอยู่กับเราเรากลัวอะไร เรียนให้รู้เรื่องของความกลัว เมื่อรู้ชัดเจนแล้วความกลัวก็หายไป อะไรมันไม่ตายดังที่ว่านั้น มันเป็นเพราะความสำคัญความสำคัญ ก็ต้องถือเป็นข้าศึกต่อเรา เพราะโกหกเรานี่ นั้นเรายังจะทนเชื่อความสำคัญนี้อยู่เหรอ ถ้าปัญญาได้จับลงไปจับลงไปพิจารณาลงไปแล้วสิ่งเหล่านี้ก็สลายไปอีกเช่นเดียวกันไม่มีอะไรมาหลอก เหลือแต่ความจริง นี่เรียกเรียน วิชาธรรม เรียนเรื่องของเราเรียนอย่างนี้ ไม่มีอะไรที่จำเป็นยิ่งกว่าเรื่องของเรา เพราะเราเป็นผู้รับผิดชอบอะไรสะเทือนก็สะเทือนเรา เป็นทุกข์ขึ้นกับเราเมื่อเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่สะเทือน จิตใจไม่หวั่นไม่ไหว เป็นธรรมทั้งดวง ที่ว่ากิเลสมีแต่ชื่อนั่นตัวกิเลสอยู่ที่ไหนก็อย่างที่ว่าเนี่ยตัวหลอกนั่นแหละคือตัวกิเลส เราจะเข้าใจว่านั่นเป็นเราเลย ถ้าเราเข้าใจนั่นเป็นเราแล้วก็หลงเชื่อมันอีก เราหลอกเรา แล้วเชื่อเราเรื่อยๆไป หาที่ยับยั้งไม่ได้เหมือนกระต่ายตื่นตูม นิทานกระต่ายตื่นตูมก็เป็นคติได้ดี นอนหลับนอนฝันอยู่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร ลมพัด มาบ้าง ลูกตาลหล่นลงมาถูกก้านตาลตกโป๊ปังมา ตูมลงมาตรงนั้นเนี่ยกระต่ายก็สะดุ้งทั้งหลับโดดวิ่งเลย สัตว์ตัวไหนถาม วิ่งอะไรก็บอก ฟ้าถล่มฟ้าถล่มไป พวกที่หลงตามมันก็วิ่งไปขาหักแค่หักก็ไม่ถอยแล้ววิ่งไปคลานไป จนกระทั่งไปถึงพญาราชสีห์ พญาราชสีห์ตวาดขู่ วิ่งอะไร ว่าฟ้าถล่มใครว่าฟ้าถล่มเวลาถามหาความจริงจริงฟ้าถล่มยังไงใครเป็นคนว่าก็มาจนกรอกที่เจ้ากระต่าย ไล่ไปดู ไปดูที่ไหนได้ มีมะตูมลูกหนึ่งมันหล่นอยู่ตรงนั้นมันถูกก้านตาลหล่นลงมา แม้ฉะนั้นก็พวกสัตว์ที่ตื่น หลงตามกระต่ายก็เจ็บแข้งเจ็บขาขาหักไปก็มีเยอะเนี่ย กระต่ายตื่นตูมจะคืออะไรก็คือเราตื่นเรื่อง ความแต่ความเจ็บความตายหลงไปเรื่อยๆว่าไง แต่ถึงพญาราชสีห์ก็ได้แก่ปัญญา ถ้าถึง หมายถึงผู้เป็นเจ้าของธรรมก็คือศาสดาผู้สอนธรรมสอนความจริงลงมา ให้พิจารณาธรรมความจริงนี้สิ่งทั้งหลายที่จอมปลอมซึ่งหลอกกันมาเป็นเวลานานนั้นมันจะหายไปพูดง่ายๆเอาอย่างนั้น เพราะบรรดาผู้ที่รู้ตามความจริงทั้งหลายเรื่องความหลอกเหล่านี้จะหลอกไม่ได้อย่างพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายที่เป็นพระอรหันต์ ท่านไม่หลงในเรื่องความเป็นความตาย พวกเรานั้นพวกกระต่ายตื่นตูม จึงต้องให้เรียน ฟังพระพุทธเจ้าเหมือนอย่างพญาราชสีห์ขู่บังคับให้กลับขึ้นมาดู ต้นเหตุที่ว่าฟ้าถล่มมันถล่มจริงหรือเนี่ยมันขึ้นมาดูเรื่องความตายมันตายจริงเหรอนะ ดูเนี่ยเอาค้นหาอะไรมันตายมันจะเห็นมันเกิด มะตูมหล่นอยู่เท่านั้นแหละมะตูมหล่นคืออะไร ก็คือความจริงมันอยู่ตามธรรมชาติของมัน เท่านั้นเราตื่นเฉยๆจะว่าไง แต่ผู้ที่หลอก จริงๆคืออะไรมันก็คืออวิชชาเนี่ยออกมาจากอวิชชาจริงๆค้นดูภายในจิต จนละเอียดละออ แล้วก็รู้กันที่นั่น สลัดปัดทิ้งกันที่นั่น เหลือแต่ธรรมชาติรู้ล้วนๆนั่นแหละคือความจริงอันสุดส่วน ความบริสุทธิ์โดยสิ้นเชิง เรื่อง กระต่ายตื่นตัวหมด ไม่มีอะไรเหลือเลย นั่นแหละพญาราชสีห์หมายถึงปัญญาถ้าหมายถึงของเราโดยเฉพาะก็หมายถึงปัญญา หมายศาสนาก็หมายถึงศาสตร์องค์ศาสดา ประกาศสอนโลก เรียนให้มันถึงความจริง เพราะความจริงมีอยู่กับทุกคน ความจอมปลอมก็มีอยู่กับทุกคนจึงได้หลงกัน มาเรียนให้เข้าถึงความจริงแล้วไม่หลง อยู่ไหนก็อยู่สบาย ความเป็นความตายก็สักแต่กิริยาที่มัน ผ่านไปผ่านมาเกิดที่ตามสมมุติว่าเกิดตายเนี่ย ก็มีแต่ รวมกันเข้าเป็นส่วนผสมแล้วก็สลายตัวลงไปรวมเข้าสลายลงไปมีเท่านั้น ไม่เห็นมีอะไรแปลกยิ่งกว่านั้นไป ถ้าใจรู้เพียงอันเดียวเท่านั้น รู้ทั้งตัวรู้ทั้งเงาแล้วมันก็ไม่มีปัญหา อย่างแบบตาบอดคลำช้างมันถึงยุ่งนะ ถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาภายในตัวเองนั่นแหละ ถ้าเข้าถึงความจริงแล้วก็ช้างตัวเดียวนั่นแหละ พอถึงความจริงแล้วก็มีธรรมแท่งเดียว ภายในใจ หาย ความตื่น ตระหนกตกใจอะไร เรื่องกระต่ายตื่นตูมมันหมดโลกธาตุจะมีอะไรบ้างมากมายก่ายกองขนาดไหนไม่ตื่นไม่เต้น เห็นไปตามความจริงทั้งหมดที่เรียกว่าโลกวิถูเนี่ยทั้งรู้แจ้งโลกโลกมันเป็นยังไงรู้แจ้งชัดเจนมันเป็นสภาพยังไงรู้แจ้งชัดเจนมันหมดท่านโลกวิถู เป็นไปได้ทั้งสาวกเป็นไปได้ทั้งพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้ายังมี พิสดารกว้างขวางมากยิ่งกว่าสาวกอีกมากมาย เราก็ให้เป็นโลกวิทูในตัวของเรานี่ รู้แจ้งเห็นจริงในโลกแห่งขันธ์นี้ ชัดเจน ไม่หลงขันธ์ ไม่ยึดขันธ์รู้ตามความจริงของขันธ์แล้วก็ไม่มีอะไรเป็นภัย ทุกข์จะเกิดขึ้นมากน้อยก็เกิดขึ้นความจริงมีไงก็แสดงขึ้น ผู้ที่รู้จะรู้จนกระทั่งถึงวาระสุดท้าย สลายแต่ก็สลายถ้าทนไม่ได้ก็ไป ผู้ทนได้หรือผู้อยู่ได้จะอยู่ ก็จิตนั่นเองเป็นผู้อยู่เพราะไม่ผู้นี้ไม่ใช่ผู้สลาย สิ่งที่ไหนที่ทนไม่ได้ก็สลายไป ผู้ที่ทนได้ถ้าพูดถึงว่าฐานะว่าทนนะแต่นี่ไม่ได้ทนมันจริงคือรู้อยู่อย่างนั้น อะไรจะเกิดขึ้นอะไรจะดับไปก็รู้อะไรจะสุขจะทุกข์ก็รู้เมื่อหมดปัญหาในเรื่องความสุขความทุกข์ที่เป็นส่วนสมมุติแล้ว มันก็หมดปัญหาภายในจิตใจคือไม่รับทราบไม่ต้องเหยิงวุ่นวายต่อไป นั่นแหละที่ท่านว่า ปรมังสุขขัง เราจะไปหาปรมังสุขขังที่ไหน ทำจิตให้มันบริสุทธิ์เท่านั้นมันก็ปรมังสุขขังอยู่ในนั้นอันนี้ก็เป็นชื่ออันหนึ่ง ท่านให้ชื่อปรมังสุขขังเมื่อถึงที่นั่นแล้วจะว่าปรมังไม่ปรมังไม่มีปัญหาอะไร ให้รู้เหมือนอย่างเรารับทานอิ่มน้ำสำราญนะแต่ประกาศด้วยประกาศว่ารับทานอิ่มแล้วนะก็ตามมันไม่มีปัญหาเพราะรู้อยู่ในธาตุในขันธ์ตัวเองนี่ อะไรจะกว้างขวางยิ่งกว่ามหา สมมุติมหานิยม ซึ่ง ให้จิตแบบ เวียนว่ายนี้มากมายก่ายกอง อันนี้แหละ กว้างก็กว้างที่ตรงนี้ ถ้า เรียนจบที่ตรงนี้แล้วก็แคบนิดเดียว ไม่ได้แหวกว่าย เป็นนั้นว่าเลิกกัน กับที่เคยพูดกันว่าป่าช้า ความเกิดแก่เจ็บตาย หมดปัญหากันตรงนั้น นะวันนี้แสดงเป็นตรงนี้ รู้สึกเหนื่อย